ด้วยนะ เจล20,000คน เจล Oh my god 20,000
ดีดี
20,000 To be more than friend สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สมา
เฮ้ย
สวัสดี 3,000 คนด้วยนะฮะ เฮ้ย ทุกคน สวัสดีครับ ผมชื่อต้าอู่laz1ครับ งงปะเหงื่อแตกเลยอะ เพื่อออกกำลังกายเสร็จ เชื่อปะ แต่ไม่ใช่รู้ว่าเธอก็คิด สวัสดีครับ ก็วันนี้มีเรื่องอยากจะชี้แจงเว้ย คือแบบ ใช่เว้ยแบบ คือมันแบบ เข้าใจปะ แกล้งดราม่าก่อน แกล้งมีดราม่าคนเขาจะได้อยากรู้ เฮ้ยแบบแม่งแบบ เฮ้ยมันไม่ได้เว้ย สวัสดีจูเนียร์เที่ยวสนุกเปล่า เฮ้ยไหนสมคิดก็มาเหรอ แกล้งไอเจลแกล้งมีดราม่าก่อน คือมันไม่ได้เลยอ่ะ แบบ เราเปิดเพลงล้อแร่ดีกว่า
โลเลโลเล
อ๋อ วันนี้เต้นล้อแร่จนเหงื่อแตกเลยอ่ะ เธอเป็น เดี๋ยวไม่เชื่อ เธอเป็นคนโลเลโลเล
มีเพลงใหม่แล้วมีเพลงใหม่แล้ว
เธอมาโลเลโลเลถาม เอาจะไม่รู้จะไม่รู้จะมาหมาอันนี้เต้นเธอมันโลเลโลเลเป็นไง
Just come along อ่ะ
เธอมาโลเลโลเลเป็นไง
Just come and lonely lonely
Just come and โลเลโลเล just come and โลเลโลเล
มันจะไม่ใจให้ test me ใช่เหรอ
อะไรวะ คอไปโดนอะไรมาลูก อ๋อเนี่ยหรอ มันเป็นความลับครับ มันแพ้อันเนี้ยฮะ ไม่ได้โดนอะไรครับทุกคน มันแดงนิดหน่อย
ทุกคนอย่าตกใจฮะ
ทุกคนอย่าตกใจนะ
ทุกคนอย่าตกใจฮะ
ผมเพิ่งเต้นมาเนี่ยมันแดงเนี่ยทุกคน ใส่ฮูดเต้นเพลงล่อแร่เนี่ยแหละ ไม่ลงแล้ว งอนเหงื่อแตก <laughs> สวัสดี 3,900 คนด้วยนะครับ เนี่ยมาแล้วเนี่ย เธอเป็นคนโลเล อูเป็นภูมิแพ้ครับทุกคน เล่นกับแมวนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดูคอดูหน้าไปก่อน ตามมาสมุยครับ อ้าวเจลจองตั๋ว
ใช่ปะ ดูอะ
จูบอกตามมาสมุยครับ ถ้าไปจริงแล้วจะหนาวนะครับ
เพราะว่า
พายุเข้า หู 4,000 คนไอ้เจล 5,000 คนจะเต้นล่อแร่โชว์เลยยืนเต้นเพลงล่อแร่เลยอะ ก็เดี๋ยว last แอร์ไลน์เขาเรียกเพลงว่าเราว่า Test Me นะ Test Me 4,000 คน 5,000 คนจะเต้นยืนเต้นเพลงโลเลโลเลโยให้ดูเลย แบบลายเป๊ะ พอเจลจะเต้น 40,000เวอร์มากคือเอาน้องฟ้องสวัสดีครับคือจะบอกว่าคิดถึงนะฮะเฮ้ยมาแล้วบ่อยๆมาบ่อยอยู่แล้วเธอเป็นคนล่อแร่อย่าลืมนะครับผมไปโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ ใน T-Pop Stage นะครับผม อะไรนะพี่อู๋ไว้พอวันเกิดหน่อยสวัสดีคนที่เกิดทุกคนวันนี้ขอดูเจลหน่อยเจลพร้อมให้ดูเปล่า
กินข้าวก่อนครับ
เจลกินข้าวอยู่เจลแต่งตัวเป็นชุดนอนน่ารักน่ารักอยู่ทุกคน หมดแล้ว สวัสดีทุกคนนะฮะ อู่เรียกตามแฟนคลับของ แอดลาสนะ น่ารักออก อูชอบ อะไรนะทายาแก้แพ้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายเดี๋ยวอูลงไลฟ์อูก็ถอดเสื้อแป๊บเดียวก็หายแล้วครับ
I lost my mind.
ไอเจลกอได้ปะเต้นผิด เจลกอกลับหน่อย
รอฮุกสองไง
เต้นผิด โอ้ยนานไป เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ เธอคนดีรู้ไหมมันไม่น่ารัก แค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆพี่น้องภาษา อะไร อย่างนี้ก็เป็นแมว แมว ไม่ปล่อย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 ปลารักหนูปลาจะปล่อยหนูทำไม ปลารักหนูสุดหัวใจ อ่ะปลารักหนูสุดหัวใจอย่าไปเลยโอ้ยอย่าไปนะอย่าไปนะ ไปแล้วนะครับทุกคนแค่ได้บอกว่า เป็นกำลังใจทุกคนนะครับผม สู้ชีวิตมากเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้บ่าย 2แล้วหาอะไรกินด้วยนะครับบ่าย 3แล้วทุกคนนะฮะ เนี่ยเขาไม่เต้นเหมือนเดิมแล้วเขาเปลี่ยนท่าแล้วอ่ะ อ๋อรอคน 5,000 คน เธอเป็นเพนโลเลโลเล อ๋อเพราะเธอเล่นกับโนแรงก็เลยไปอยู่กับเจล ดูดิดูมันแดงดิ น่ากลัวปะ ต้าห์อู๋เป็นภูมิแพ้นะตอนนี้ ตาก็จะบวมๆนิดนึง ใจก็จะบวมเหมือนกัน ได้เพลงตัวเองก่อน เดี๋ยวเต้น บอกว่ายอดวิวถึง300,000ก่อนอูจะได้ลง จริงๆมัน mass แล้วนะฮะ วันนี้อูเล่น TikTok ไปแล้วนะ Test Me อ่ะทุกคน บ๊ายบาย